สวัสดีครับทุกคนพบอาเธอร์วิถีผู้กล้านะครับ หัวข้อที่ผมจะพูดในวันนี้น่าสนใจมากนะครับ คือเรื่อง สนุกกับงานเบิกบานกับชีวิต นะครับ มันเป็นเรื่องที่ จะทำให้ชีวิตเรา นะครับมีความสุข ตลอดระยะเวลาในการเดินทาง ซึ่งผมก็ใช้ชีวิตมายาวนานนะครับ สร้างงานสร้างชีวิตมาหลายสิบปี มีทั้งความสุขมีทั้งความเครียด <laughs> มีทั้งความทุกข์นะครับตามประสานะครับ แต่ก็ดีวันดีคืนนะครับ พอเราได้เรียนรู้ได้ปรับทัศนคติ ปรับอารมณ์ความรู้สึกปรับนิสัย นะครับให้มีความสุข ในการสร้างงานสร้างชีวิต ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จพอสมควรนะครับ จึงอยากแลกเปลี่ยนกับพวกเราในวันนี้ว่าทำยังไงเราถึงจะสนุกกับงานเบิกบานกับชีวิต นะครับ มีการวิจัยที่น่าสนใจนะครับสำหรับ คน มีอายุ 95 ปีนะครับเขาวิจัยคนกลุ่มนี้ ว่า ถ้าย้อนวัยได้ย้อนอดีตได้ เขาจะใช้ชีวิตอย่างไร นะครับ ก็มีน่าสนใจมากนะครับประการที่1นะครับ เขาบอกว่า เขาจะไตร่ตรองให้มากขึ้น เขาจะมีความสุขกับช่วงเวลาต่างๆของชีวิตให้มากกว่านี้ จะมีเวลาชมพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตก ก็คือจะมีความสุขกับ ในแต่ละวัน นะครับแสดงว่าเขาก็คงเคร่งเครียดซีเรียสกับชีวิต มากเกินไปนะครับ ประการที่2ก็คือ ถ้าย้อนอดีตได้นะครับ เขาจะใช้ชีวิต กับความเสี่ยงและโอกาสให้มากขึ้น เพราะว่าชีวิตมันมี สิ่งที่ต้องทำ นะครับบางสิ่งมันก็มีความเสี่ยงบางสิ่งมันก็เป็นโอกาส ที่ท้าทายเข้ามาในชีวิต นะครับ ถ้าเราไม่ให้โอกาสตัวเองเข้าไป ทำงานกับ ความเสี่ยงใช้ชีวิตกับ ความเสี่ยงหรือโอกาสต่างๆที่เข้ามา มันก็คงน่าเสียดาย นะครับนี่คือประการที่2ประการที่3ก็คือ เขาจะทิ้งมรดกไว้บนโลก หลังจาก เสียชีวิตแล้ว หมายความว่าชีวิตหลังความตาย นะครับ เขาอยากจะมีอะไรฝากไว้ให้กับโลก นะครับ ซึ่งสิ่งสำคัญไม่ใช่ มีตึกรามบ้านช่องหรือว่า เพชรนิลจินดาเงินทองนะครับ เขาต้องการฝากสิ่งที่มีคุณค่าไว้ให้กับโลกให้กับคนรุ่นหลัง อิทธิพลที่เขามีชีวิตอยู่ ที่เขาสร้างชีวิตสร้างธุรกิจ มันมี ส่งผลต่อคนรุ่นหลัง นะครับ ให้มีความสุข ให้ประสบความสำเร็จ ให้มี สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคนรุ่นหลัง นี่คือ3ข้อ นะครับที่เขาวิจัย เพราะฉะนั้นแล้วผมคิดว่า พวกเราถ้าคิดได้เร็วหน่อยนะครับ เราก็จะไม่เสียใจทีหลังนะครับ จึงอยากเชิญชวนพวกเรานะครับ มาสร้างชีวิตสร้างธุรกิจ ด้วย ความสุขด้วย การทำงานที่ มีทั้งความสุข และสนุกในสิ่งที่ทำนะครับ อย่าให้วันเวลามันผ่านไป โดยที่เราไม่ได้ใช้ศักยภาพของเรา ไม่ได้ใช้พลังของเราในการสร้างสรรค์ ชีวิตสร้างสรรค์ธุรกิจ และในขณะเดียวกันเราก็ไม่ได้สร้าง ธุรกิจสร้างชีวิตด้วยความเครียดด้วยความกดดัน ด้วยความทุกข์ ให้เราสร้างชีวิตสร้างธุรกิจด้วยความสุข สนุกที่ได้ทำงาน นะครับเพราะว่างานของเราเป็นงานที่เราเลือกแล้ว เป็นงานที่ เรากำลังสร้างฝัน นะครับ ให้กับตัวเองให้กับคนรอบข้างให้กับ โลกใบนี้ เราจะสร้าง มรดก ทิ้งไว้ให้รุ่นต่อไป ได้รู้ว่า เราเป็นคนที่ มีคุณค่าคนหนึ่งที่เกิดมาบนโลกใบนี้ นะครับ เราร่วมเดินทางสร้างไปด้วยกันนะครับ ผมทำได้ ทุกคนทำได้สวัสดีครับ